สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ เดี๋ยวพา ชมสวน บ้านญาตินะครับสวนหย่อม อีกด้านหนึ่งครับ
สวัสดี
Nai phon ดูเลย วันนี้นายพลอยู่ที่ มหาสารคามอยู่นะครับ พามาชมสวนหย่อม บ้านญาตินะครับ อีกหนึ่งคลิป ครับผม สวนหย่อมอันนี้ย่านางครับ หน้าบ้านที่ต่างจังหวัดเนาะ บอนสี พามาชมบอนเนาะ บอนสี สวยงามครับ ก็เป็นกวักมรกต นะครับ กวักมรกต เขานิยมปลูกกันที่บ้านเนาะ หนีมาถ่ายตรงหน้าบ้าน เขากำลัง ดิ้งกันอยู่เปิดเพลงด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็มี <coughs> มะเขือพวงนะครับมะเขือพวงก็มี ส่วนในบ้านเนาะ ปลูกหลายอย่างครับ ข่า ก็มีดอกอัญชัน ข่าครับ ดอกอัญชัน ปลูกหลายอย่างครับปลูกที่เขากินนะเนาะ อันนี้ด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวพาไปดู หลังบ้าน มะเขือคืน พาชมรอบบ้านมีเสียงเพลงเนาะ
พาเดินชมหลังบ้านนะครับ
แต่คนก็หลบ หนี เป็นบ้านสวนเนาะ ดูขนุนครับ สวยงามอุดมสมบูรณ์ครับปีนี้มะม่วงดกครับ อันนี้มะม่วงอะไรไม่รู้ ลูกใหญ่ ถ่ายแบบผู้กำกับ เห็นหน้า Nai phon ไปด้วย <coughs> ดูรอบบ้านเนาะ บ้านด้านนี้ก็จะติดถนนใหญ่ครับ อันนี้ต้นใบยอ พาทัวร์ในสวนครับ อันนี้ เขาเรียกอะไรอ่ะเปรี้ยวๆมะเม่า ปลูกหลายอย่างครับ แตงโมเฮ้ยไม่ใช่เก้าอี้นะครับเป็นแตงโม ปลูกผัก มะเฟือง มีครบหมดครับในสวนเขา ครับมาฝากเท่านี้ก่อนพบกับ Nai phon คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ว่ายังไงก็ เนาะ
ชมสูตร <coughs> ลาบเป็ดเนาะ สูตรนี้ก็ หั่นเนื้อเป็ดก่อนนะครับแล้วก็มาคั่ว
มวยแก้วมวยตีเนี่ย
นะครับ
ที่แก้ว อันนี้เราติดเนี่ย ของไอ้เล่
ลูกกอ
ครับส่วนเครื่องในก็มาผัดก่อนนะครับ เชฟกระทะยังดี เชฟกระทะ กระทะอะไรดีกำลังคั่วครับ เชฟกำลังคั่วอยู่นะครับ คั่วผัดใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็จะไปปรุงเนื้อปลาบึกผสมกับ เนื้อนะครับ
มาตัด
ปลาบึก
มันหยิบมันหัวเนาะ
ครับ
เออมีบ้าน
มันจะว่าดู
ไม่รู้เป็นเมนูอะไรเนาะ
มันโหนะมันบอก
เอาเลย
ผมวิธีคั่วคือใส่ น้ำมันน้อยๆนะครับ เครื่องในแล้วก็หนังเนาะ ใส่เครื่องใน แล้วก็จะมี เอาขาเนาะขามา ผัด ผัดคั่วรวมกันเครื่องในเสร็จก็เอามารวมกับเนื้อเนาะ
มาเอาปลาย
รวม
เพราะว่าหนา
แล้วก็ใส่เครื่องปรุง
หนาฮ้อน หมุนนิดเนาะ
ให้มันเย็นก่อน
คุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม
ข้าวคั่วครับ
ช่อง Nai phon ดูเลย เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ